สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ทางวัฒนชัยเจริญรถบ้านได้ตัวToyota yaris นะครับตัวนี้นะครับจดทะเบียนปี 2013 นะครับหรือว่า 2556 นั่นเองนะครับ คันนี้ Yaris นะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับทุกอย่างก็จะดีไปหมดนะครับแล้วก็มีค่อนข้าง มีออปชั่นเป็นพวงมาลัยนะครับเบี้ยวนะครับก็ สภาพรถนะครับสภาพดีมากคันนี้นะครับเล่มพร้อมชุดโอนพร้อมนะครับแล้วก็มี book service พร้อมนะครับคันนี้วิ่งแค่ 110,000 กิโลเองนะครับท่านใดหารถนะครับ5ประตูใช้คันนี้ผมแนะนำเลยพวกนี้ประหยัดมากนะครับ yaris Toyota yaris เครื่องของเขาดีนะครับก็สภาพนะครับดูรอบรถเลยนะครับ เคาะได้เลยนะครับเสียงบางๆนะครับพวกนี้บางๆนะครับ นี่นะครับไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟที่หูกระจกมองข้างแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับบางๆนะครับ น็อตทุกอย่างไม่ขยับภายในค่อนข้างสวยนะครับ เล่มพร้อมนะครับนี่ เล่มพร้อมเลยนะครับเล่มชุดโอนพร้อมนะครับตัวนี้2มือนะครับ2เจ้าของนะครับแต่สภาพไม่โทรมนะครับ เล่มพร้อมนะครับ นี่นะครับก็ แรกนะครับเข้ากับผ่อนกับธนาคารไทยพาณิชย์ก็โอนมาเป็นชื่อตัวเองนะครับ ก็เปลี่ยนคนที่2ก็ซื้อผ่อนกับกรุงศรีอยุธยานะครับธนาคารกรุงศรีนะครับแล้วก็โอนมาเป็นรับชื่อนะครับก็แค่นี้นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนหน้า18นะครับ หน้า18ประวัตินะครับคันนี้เล่มนี้เป็นเล่มเดิมนะครับก็มีแค่ ผ่อนจากธนาคารแล้วก็ย้ายปลายทางมารับโอนนะครับ พวกนี้ก็เป็นแค่ป้าย แสดงการเสียภาษีนะครับก็คือป้ายวงกลมนะครับมันหายเฉยๆนะครับ นี่ก็โอนรับโอนกรรมสิทธิ์จากกรุงศรีนะครับเมื่อปี62นะครับ book service อยู่ครบนะครับนี่ครับ book service มีหมดครบเลยนะครับ นี่นะครับอยู่ครบเลยนะครับคู่มือการใช้งานนะครับต่างๆแผ่นซีดีการใช้งานอยู่ครบเลยนะครับ สภาพเบาะสวยงามนะครับ ไม่โทรมแต่ว่ายังไม่ล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับ ได้แอร์แบ็กคู่หน้านะครับนี่แอร์แบ็กนะครับแล้วก็ลูกคนขับนะครับ นี่ครับปีจดทะเบียนนะครับปี 2013 นะครับ นี่เลยนะครับ เดิมๆนะครับรถคันนี้เดิมๆไม่เคยติดแก๊สไม่จมน้ำนะครับไม่ชนหนักแน่นอนนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไล่ดูได้เลยนะครับชัดเจนนะครับไม่มีสีพ่นเข้ามานะครับไม่มีรอยสีนะครับเพราะว่าถ้ารถที่พ่นสีเข้ามาส่วนมากดึง ยางนะครับตัวนี้ออกนะครับก็ จะเป็นรอยนะครับส่วนมากก็ลอกล่อนเลยนะครับอันนี้เป็นสีอบนะครับจากโรงงานนะครับ หัวน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับ ไล่ดูได้เลยนะครับนี่นะครับไม่ขยับนะครับ เพจทุกอย่างสวยงามนะครับ ประตูฝั่งนี้บางๆนะครับ คันนี้นะครับตามที่ผมดูนะครับ ตามที่ผมดูถ้าไม่ผิดพลาดนะครับก็คือมีแค่เก็บกันชนหน้านะครับคันนี้ นะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับนี่ เดิมๆนะครับ สีไม่ได้พ่นเข้ามานะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เบาะหลังนะครับ สวยงามนะครับเขายังไม่มีลูกนะครับไม่มีเด็กน้อยนะครับ ก็จะไม่ค่อนข้างไม่สกปรกนะครับ สภาพค่อนข้างดีเลย ยางก็เป็นใช้ของมิชลินเลยนะครับมิชลินปี 2018 นะครับ ก็ใช้กันอยู่ประมาณ 4-5 ปีนะครับ พวกนี้นะครับ ดอกยางดูได้เลยนะครับ เต็มๆนะครับ ดอกยางเต็ม ยางดีมากนะครับนี่ครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นไฟนี้แล้วนะครับ ผมนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์ออกจากศูนย์ก็ยังอยู่นะครับเขายังอยู่เลยไม่ได้แกะออก นี่นะครับ เม็ดอาร์คไล่ดูได้เลยนะครับน็อตพวกนี้ไม่มีขยับนะครับคันนี้น็อตไม่ขยับสักตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงฝาท้ายนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ยางอะไรนะครับนี่ครับซีลเดิมๆนะครับ บางอย่างก็ติดรถมายังไงอย่างนั้นเลยนะครับซีลยังอยู่นะครับ นี่นะครับ เดิมมาก นะครับ ยางพวกนี้ไม่ลงพื้นเลยนะ ไม่เคยได้ใช้เลยนะครับยางอะไร นะครับ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยเจาะนะครับ ไม่มีรอยเจาะ ติดถังโดนัทหรือว่าแคปซูลไม่มีเลยนะครับ โช้คพวกนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ ก็ ด้านล่างนะครับ ไม่มีรอยเจาะครับนะครับ เดิมๆแน่นอนนะครับคันนี้ใช้เดิมๆเลย จากศูนย์ไม่มีการตกแต่งใดเพิ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ รถคันนี้เคยเก็บสีแค่กันชนหน้านะครับ พวกนี้เดิมๆนะครับยางดีนะครับ ท่านใดเอาไปใช้ช่วงล่างไม่ต้องทำเลยนะครับ ตามที่ผมลองขับช่วงล่างดีมากนะครับ ไม่ดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คแหลกพวงมาลัยลูกหมากนะครับ ดีหมด นะครับ ไม่ได้อวยรถนะครับ ก็แจ้งไปตามสภาพที่เป็นจริงนะครับ นี่สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ น็อตทุกอย่างไม่ขยับนะครับ เดิมๆนะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยเบี้ยวนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว e 1.5 เครื่อง 1.5 VVTi นะครับกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ ลูกค้าให้มาลูกหนึ่งนะครับ อีกลูกหนึ่งเขาบอกอยู่บ้าน แต่ไม่รู้ว่า โอกาสจะได้กับเขามันน้อยนะครับ ก็ลูกเดียวก็พอนะครับ ไปทำเพิ่มเอานะครับ ส่วนไมล์นะครับ วิ่งอยู่ที่นะครับ 110,000นะครับ วิ่งน้อยอยู่นะครับ รถปี 2013 ก็ถือว่าโอเคอยู่วิ่งไม่เยอะนะครับนี่ นะครับ เป็นพวงมาลัยเบี้ยวนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยสวยมากนะครับ ดีไซน์ได้สวยมาก นะครับ ดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้ไม่ต้องไปเก็บอะไรนะครับ สวยแล้วนะครับ รถสวยอยู่ ขัดเงาเคลือบน้ำยาหน่อยก็ใสเลยนะครับคันนี้ เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านแท้เป็นรถเจ้าของนะครับทำงานที่ธนาคารนะครับ สภาพดูหัวน็อตได้เลยนะครับไม่ขยับนะครับ นี่ไม่เคยขันนะครับซีลเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆสติกเกอร์อยู่โตโยต้านะเป็นฝาแท้โรงงานนะครับ แต่พวกนี้นะครับไม่มีการความร้อนนะครับ พวกนี้ไม่มีการความร้อนนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้โซมแล้วมันหลุดนะครับคือมันไม่มีมาตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ ดูได้เลยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเครื่องเงียบไหมนะครับ สตาร์ทติดง่ายไหมนะครับเครื่อง 1.5 VTI นะครับเกียร์ออโต้นะครับได้แอร์แบ็กแล้วก็ระบบเบรก ABS ปั๊ม ABS จะอยู่ด้านในนะครับสำหรับ Yaris นะครับ นี่นะ ปั๊ม ABS นะเครื่องนิ่งไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องไม่มีสับนะครับไม่มีไอนะครับ ซีลเดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ ดูเรื่อง ความร้อนนะครับ อันนี้วิ่งมาทางไกลมากนะครับเดี๋ยวรอจังหวะพัดลมทำงานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรอแอร์ทำงานนะครับถึงจะเปิดได้นะครับเพราะว่ารถเก๋งนะความร้อนมันสะสมไวมากนะครับ ต้องรอจังหวะที่แอร์ช่วยทำงานนะครับ รอนิดนึงนะครับอันตราย เปิดให้ดูกันเลยนะครับว่าน้ำดันไหมนะครับ จริงๆพัดลมยังไม่ทำงานเลยนะครับ พัดลมหยุดซะงั้นนะครับ นี่นะครับ สามารถจับได้เลยนะครับดูได้เลยนะครับฟองอากาศด้านในไม่มีนะครับอันนี้ ด้านนอกไม่มีน้ำไม่ดันนะครับ ระบบน้ำระบบหล่อเย็นปกติเลยนะครับปกตินะครับก็ไม่มีอะไรดูมากนะครับรถพวกนี้ดูแลง่ายนะครับ ของเจ้าโตโยต้านะครับดูแลง่ายมาก ประมาณนี้นะครับส่วนภาษีนะครับ ก็2564นะครับ64กรกฎาคมนะครับอีกหลายเดือนอยู่นะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้ท่านใดเอาไปใช้นะครับคุ้มมากนะครับท่านใดได้ไปใช้คุ้มไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับ ถ้าหายาริสหรือรถเก๋ง5ประตูนะครับ คันนี้ผมขอแนะนำนะครับ รถดีมากนะครับ ท่านใดได้ไปใช้คุ้มมากนะครับส่วนราคานะครับ ขอเปิดราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ 249,000 บาทนะครับ ราคา นะครับสำหรับรถสภาพประมาณนี้ไม่แพงนะครับ ถ้ามีเต็นท์ใหญ่ก็มีอยู่2728ขึ้นไปนะครับ มาเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายนะครับเดี๋ยวพาลองขับนะครับ ดูเรื่องช่วงล่างอัตราเร่งนะครับ ลองดูสัก 2-3 กิโลนะครับ ขับดีมากแอร์ภายในเย็นเครื่องเล่นใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเล่นใช้งานได้ปกติเลย ได้ความปลอดภัยเรื่องแอร์แบ็กคู่นะครับแล้วก็ระบบเบรก ABS นะครับก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับรถ ซิตี้คาร์ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับขับดีมากเสียงแทบ เสียงน้อยมากนะครับเข้ามาในห้องเครื่องนะครับน้อยมาก ครับ ห้องโดยสาร แทบไม่มีเสียงเลยนะครับเสียงเล็กๆน้อยๆเสียงนิดเดียวนะครับเงียบนะครับโตโยต้า ช่วงล่างเขาก็โอเคอยู่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ 249,000 บาทต่อรองราคาได้นะครับสนใจมาดูรถได้เลยที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับแล้วก็ โทรมานะครับโทรมาก่อนเดินทางนะครับสอบถามกันก่อนนะครับว่ารถอยู่ไหมนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0982744279 เบอร์ 0982744279 นะครับแล้วก็ส่วน ID Line นะครับ ID Line 0944754441 นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ รถสวยๆนะครับ สภาพดีๆเล่มพร้อมชุดโอนนะครับเอาไปโอนไปแจ้งย้ายที่ต่างจังหวัดได้เลยไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะครับ แจ้งย้ายได้หมดนะครับ ท่านใดได้ไปนะครับคันนี้คุ้มมากนะครับรถประหยัด รถใช้งานน่าใช้งานไม่ว่าจะเป็นวิ่ง ในอำเภอในจังหวัดนะครับหรือว่าต่างจังหวัดทางไกลได้สบายรถพวกนี้วิ่งทางไกลได้สบายเลยนะครับ เครื่องเขาดีมากเครื่อง 1.5 ไม่อืดไม่หน่วงนะครับ ก็ นั่งกันไป 4-5 คนได้สบายนะครับเดินทางไกลได้นะครับ รถ เบาะทุกอย่างสะอาดสะอ้านนะครับเป็นรถผู้หญิงใช้เป็นรถ เจ้าของก็ เป็นพนักงานธนาคารนะครับ รักษารถดีอยู่นะครับ ถนนวิ่งระยะยาวก็ไม่มีนะครับวันนี้เดี๋ยวพาวิ่งประมาณนี้นะครับรถมันดีอยู่แล้วนะครับ รับประกันได้เลยว่าดีนะครับ ดีแน่นอนนะครับราคาก็แค่ 249,000 บาทเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ รถตัวนี้ เครื่องก็ได้ 1.5 นะครับเครื่องดีเลย นะครับไม่สิ้นเปลืองไม่เปลืองน้ำมันมากนะครับ อัตราเร่งเขาก็ดีช่วงล่างดีนะครับ นะครับดูพวกนี้นะครับพวกนี้ก็เข้าศูนย์ตลอดนะครับเข้าศูนย์โตโยต้าตลอดเลยนะครับ เขาดูแลมากดีมากนะครับ บางคนก็ 3-4 ปีก็ไม่เข้าแล้วครับนะครับเป็นผมก็ไม่ค่อยได้เข้านะครับอันนี้ ก็ เขา นะครับ ขนาดรถประมาณนี้นะครับรถอายุประมาณ 8-9 ปีนะครับเขายังเข้าศูนย์อยู่ประจำนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ไม่เยอะนะครับ 110,000 เองนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota yaris ปี 2556 หรือว่าปี 2013 เป็นตัว E นะครับ Airbag คู่ นะครับระบบเบรก ABS นะครับราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ฝากไว้ด้วยครับเผื่อมีญาตินะครับหรือพี่น้องท่านใดหารถนะครับ ก็แนะนำได้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านด้วยครับขอบคุณครับ